คนก็ไม่ค่อยสนใจฟังธรรมะเนาะ มันมีเรื่องราว อย่างอื่นที่น่าสนใจมากกว่า กระแสข่าว พระธรรมะมันไม่ชวนให้เกิดความรู้สึกบันเทิง มันไม่บันเทิงใจเท่าไหร่ มันก็เป็นแต่เพียงว่าคำพูดนั่น สิ่งที่เราเกี่ยวข้องอยู่นะไม่ว่าเป็นเรื่องอะไรหรอกมันไม่ใช่มีแต่เรื่อง มันจะมีไม่ใช่ว่ามีแต่เรื่องโลกอย่างเดียวนะ มันมีทั้งโลกและมีทั้งธรรมปนๆกันอยู่ ระหว่าง ธรรมกับอธรรมเนี่ย มีสองฝ่ายให้เราได้เห็นได้พิจารณาได้รู้เท่าทันบ้าง ตั้งแต่ดูไอ้พวกซีรีส์หนังหนังจีน หนังจีน พอเรารู้แล้วก็เออเรื่องราวมันควรจะเป็นไปยังไงอะไรยังไงนะมันก็พอรู้ทันอยู่ ก็เป็นเรื่องของกิเลสแล้วก็ตัณหาทั้งนั้น เรื่องของความอิจฉาริษยา เรื่องของความโลภ ซีรีส์จีนแทบทุกเรื่อง แล้วก็จับจุดได้ได้ด้วยการทำตลาดของเขา โดยเอาเด็กมาเล่นเด็กน้อยๆกำลังน่ารักมาเล่นเป็นตัว เป็นตัวสำคัญ จีนอยู่อย่างนี้แหละเป็นอย่างนั้น เป็นซีรีส์ในลักษณะว่า ชาตินิยมไหมเรื่องชาติบางทีก็มีเรื่อง จีนกับญี่ปุ่น ตามที่เราได้ฟังดูนะเรื่องราวเขาไปในทำนองนั้น เพราะฉะนั้นเวลาเรา เราภาวนานะนะเออ ถ้าเราจะภาวนากับ กับสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราเห็นนั่นเราจะต้องมีความรู้สึกตัวของตัวอยู่ตลอด ด้วย จะมีสติรู้ตัวอยู่ มันจะมีความรู้สึกยังไงมันจะมีความนึกความคิดยังไงกับเขาความเห็นยังไงกับเขาบ้าง คือมันจะต้องเข้าไปเป็น เข้าไปเป็นผู้สูงรู้ร่วมคิด กับเขาในลักษณะไหน เราก็ต้องแอบดูของเราไปด้วย แอบรู้ของเราไปด้วย แล้วก็เราจะต้องไม่ลืมหายใจด้วยบัดนี้เราหายใจ ฟังก็ฟังโดยการกำหนดลมหายใจเข้าหายใจไปออกไปด้วย เราจะทำได้ไหมเท่านั้นเอง แต่ผู้ที่เขาทำได้เขาทำได้นะ เขาทำได้ เขาฟังด้วยความตั้งใจ ฟัง ฟังด้วยสมาธิการทำสมาธิไปด้วย การที่เรา ดูลมหายใจเข้าหายใจไปออกไปด้วยแล้วก็ฟังไปด้วย ดูไปด้วยอย่างเงี้ยนะดูดูไปด้วย เรียกว่าเรากำลังใช้สมาธิ ดูด้วยสมาธิ ก็ต้องทำนี้ทำในลักษณะนี้แหละ ถ้าจิตเป็นสมาธิอยู่นะเออเห็นลมหายใจอยู่คือจิตมีสมาธิอยู่ มันย่อมเห็นความจริงในสิ่งที่รู้ในสิ่งที่เห็น บอกตัวเองไปได้ มันก็จะดูไปได้ไม่นานแล้วเกี่ยวข้องไปได้ไม่นาน ฟังได้ไม่นาน เสียงอย่างนักร้องไม่ว่าใครจะร้องเสียงดีขนาดไหนก็ตาม ที่เขาว่ามันไพเราะเพราะพริ้งเนี่ย ให้ฟังด้วยสมาธิ ฟังด้วยแบบจิตมีสมาธิอยู่ กำหนดดูอย่างนั้น ดูไม่นานเดี๋ยวมันก็จะเบื่อถ้ามันเบื่อมันก็จะเบื่อของที่ชอบ เป็นอย่างมันเป็นในลักษณะนั้นไอ้เรื่องของจิต คำว่าจิตจิตเนี่ย เกี่ยวข้องกับสิ่งใดไม่นานหรอก ไอ้ที่มันเพลิดเพลินนะคือมันไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย เขาเรียกว่าเพลินในเวทนาเพลินในสัญญา เพลินในสังขาร คือเพลินในคิดการคิดปรุงแต่งของตัวเองนี่แหละ เพลิน เข้าไปเชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเชื่อในความคิดเห็นของตัวเอง เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าพ้นภาวนาอยู่เนี่ยไม่ จะเป็นผู้รับฟังที่ดีดูก็ดูที่ดี ดูก็รู้ด้วยว่าเขาเล่นกันมันเป็นละครเนี่ย เป็นละครเป็นหนังเป็นภาพยนตร์ รู้ว่าเขาเล่นกัน รู้ว่าเขาเล่นกัน แต่เราเราฝึกฝนอบรมปัญญาให้ยิ่งขึ้นเนี่ยให้ยิ่งขึ้นเนี่ย ยิ่งขึ้นจนเรียกว่าเข้าถึงธรรมหรือว่าผู้ที่บรรลุธรรมนะ ผู้ที่บรรลุธรรมเนี่ยหรือพูดถึงธรรมเนี่ยเขาจะเห็น เขาจะเห็นสภาพของความเกิดและก็ดับ ทั้งรู้แล้วก็ทั้งเห็น ทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน ภายนอกคือภาพที่เราอยู่ในจอน่ะนะเออ เกิดขึ้นมาตั้งอยู่เดี๋ยวมันก็จะหายไป หมดวาระของมันในใจของเราก็เหมือนกัน ความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับใจเหมือนกัน มันก็จะอยู่ในสภาพไม่ต่างกัน ถึงมันจะยินดีอยู่ก็ต้องหายไปแล้วเดี๋ยวมันก็หายไปยินร้ายเดี๋ยวก็ต้องหายไป เออ ถ้าเราฝึกฝนอบรม สร้างสติของเราอยู่เรื่อยๆมันจะมีปัญญา เกิดขึ้นเองเกิดขึ้น มันยินดีก็รู้ว่ามันยินดีไม่ยินร้ายก็รู้ คือมันพอใจเขาชอบใจเขาก็รู้ ไม่พอใจเขาไม่ชอบใจเขา ก็รู้ มันต้องอยู่อย่างนี้อยู่กับสิ่งที่เรารู้เราเห็นอยู่อยู่กับสิ่งที่เราเกี่ยวข้อง ในสังคมเนี่ยนะ มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป การสำคัญคือเราจะต้องมีความรู้สึกตัวอยู่ตลอดนั่นแหละ ถ้าเรารู้สึกตัวเมื่อไหร่เราก็จะไม่ถ้า ดูลมหายใจจนชำนิชำนาญแล้วก็เออ รู้สึกตัวเมื่อไหร่มันจะเห็นลมหายใจของเราเข้าออกเข้าออก มันจะมาอยู่กับลมหายใจ อยู่กับลมหายใจ เราก็ทำของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นะ เออ แต่เรื่องว่าทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดนั้นได้เชื่อได้โดยการปฏิบัติของเราเองนี่นะ เออ เออพอเชื่อได้เพราะอะไร ถ้าเราทำไปนะเราจะรู้เองเราก็เห็นเองของเรา เพียงแต่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่รู้สิ่งที่เห็นมันคืออะไรเท่านั้นแหละ มันเป็นยังไง ไม่รู้ เพราะอะไรสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นเชื่อไม่ได้เลยและทั้งหมดเลยนะ แม้แต่พระไตรปิฎก ฉบับไหนๆก็ตาม ตำรับตำราทั้งหมด เชื่อไม่ได้ แต่ว่าเป็น พระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐก็ดี หรือว่าพระไตรปิฎกฉบับพุทธวจนะที่เขากำลัง ทำกันขึ้นมาใหม่นั่นก็ดี เชื่อไม่ได้หรอก แต่ถามหลวงตาเชื่อไหมหลวงตาไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อ ไม่เชื่ออะไรเลยเหรอไม่ใช่เชื่อเหมือนกัน เชื่อไอ้ส่วนที่เราปฏิบัติมานี่แหละ เชื่อการปฏิบัติของเราที่เราทำมา เพียรมาพยายามมาของเรามานี่ที่ คือพอจะเชื่อหรือพอจะเชื่อถือได้ พอจะเชื่อถือได้ จิตที่รับจิตที่ได้รับการฝึกฝนอบรมมา อย่างเต็มกำลังและความสามารถ เมื่อถึงที่สุดของธรรมแล้วเนี่ยเชื่อได้ พอจะเชื่อได้เชื่อจิตตรงนี้ ไม่ ไม่อยู่กับกระแสของความโลภโกรธหลง ไม่หลงไปในกระแส ไม่ตาม ความหมายนะ ความหมายไม่ตาม จะไม่ได้อยู่กับ กับไอ้เรื่องของความอยาก ไม่ได้อยู่กับเรื่องของความอยาก แต่ที่มันจะเป็นเป็นทุกข์นะคนเราทั้งหลายที่เป็นทุกข์นะไม่ใช่เป็นทุกข์ กับสิ่งที่มีอยู่นะ ไม่ได้เป็นทุกข์เพราะสิ่งที่มันมีอยู่ในปัจจุบันนี้ แต่เหตุที่ทำให้เป็นทุกข์ก็คืออยากอยากมี อยากจะมี เข้าใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ ที่พูดไปอย่างนี้หลวงตาพูดไปแบบนี้พูดแบบไม่ค่อยจะมีคำอธิบายเท่าไหร่ มีแต่วลีสั้นๆไม่ได้เป็นทุกข์เพราะสิ่งที่มี ที่มีอยู่นี่หรอก อีกมันทุกข์ก็ทุกข์เพราะอยากมี มันก็เลยเกิดปัญหาอะไรมากมายเยอะแยะไป ทำให้เกิดปัญหาว่าอย่างนั้นความจริงมันไม่ใช่ปัญหาหรอก ไม่ใช่ปัญหา แต่ว่ามันเป็นกระบวนการ ที่เรียกว่า กิเลสนั่นแหละ กระบวนการ ของกิเลสแล้วก็อวิชชาคือความไม่รู้นี่ ไม่รู้มันถึงก็อยากได้ไม่หยุดไม่หย่อน ไม่รู้ตัวของตัว ความความพอใจให้เกิดขึ้นไม่ได้ไอ้คำว่าความพอใจเนี่ย ความพอใจหรือความเพียงพอ พอใจอยู่กับสิ่งที่มีอยู่นี้ แล้วก็รักษาในสิ่งที่มีอยู่นี่สิ่งที่มันมีอยู่ทุกวันนี่แหละ ประจำอยู่นี่ ทีนี้มันก็เห็นทุกข์ได้ที่ ถ้าอยากมีอยู่อย่างนั้นอยากได้อยากมีอยากเป็นอยู่อย่างนั้นมันไม่เห็นทุกข์ละ ถ้าจะให้มันเห็นทุกข์ต้องอยู่กับสิ่งที่มันมีอยู่ในปัจจุบันนี้ สิ่งที่มันมีในในปัจจุบันมันจะทำให้เราได้เห็นทุกข์ได้ เหมือนกัน อย่าง อย่างน้อยก็ทุกข์เพราะการจะต้องดูแลแล้วก็รักษา นี่นะ เรา มีความรู้สึกตัวอยู่รู้ตัวของตัวอยู่ กับสิ่งที่เราเกี่ยวข้องอยู่นี้นั่นก็ตั้งตัวของเรา อืม ให้เห็นตามความเป็นจริง ของรูปกายนี่จะต้องอาบน้ำชำระล้างถูขี้ไคล ทำความสะอาดในสิ่งปกตกสกปรก ที่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจึงต้องมีการชำระล้างทำความสะอาดกันอยู่ อยู่กับสิ่งที่มันมีอยู่ในเอออยู่กับสิ่งที่มันมี สิ่งที่เราโอ้ หามาได้เป็นของเรานั่นแหละ แต่ให้เรา มีสติเกี่ยวข้องด้วยการมีสติแล้วก็มีปัญญา ถ้ามีสติอยู่มันก็มีปัญญานะ เพราะเพราะอะไรธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันมีจุด จุดเริ่มต้นแล้วก็จะดำเนินไปเองในความเป็นเองของมัน เพราะสติที่เราฝึกฝนอบรมอยู่นี่มันเป็นมรรคนะ เออ มันเป็นมรรคสติมรรคปัญญาก็มรรคเหมือนกัน เออแต่สติมาปัญญามันก็มี เออมี มัน <coughs> ถึงมันไม่ฉับพลัน มันมีปัญหาขึ้นมามัน มันรู้ไม่ได้ในขณะปัจจุบันนี่เฉพาะหน้ามันไม่ทัน ไม่ทัน แต่มันตามมาทีหลังได้ ยาเนี่ย ปัญญาเกิดขึ้นตามทีหลังแล้วไม่ได้ มันก็เรานึกคิดเรื่องอะไรนี่แหละ นึกคิดเรื่องอะไร มีการกระทบกระทั่งจนเกิดอารมณ์ เกิดความรู้สึก แต่ในขณะที่ว่ามันเกิดอยู่เนี่ยเรา ไม่รู้ รู้ไม่ทัน รู้ว่ามันไม่ทันว่าอะไรเป็นอะไร แต่เมื่อมันหายไปแล้วนะเอ๊ะมันหายไปแล้วผ่านพ้นไปแล้ว มาพิจารณาย้อนหลังทบทวนย้อนหลังนี่อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ถือว่าเป็นการ เลี้ยงปัญญาเหมือนกัน เลี้ยงปัญญาให้เกิดขึ้น เลี้ยงปัญญาที่แท้จริงให้มีขึ้นได้ ปัญญาที่แท้จริงนั่นก็คือรู้ความจริงตามความเป็นจริง อีตอนสถานการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่รู้โอ้มันไม่รู้เลย ไม่รู้อะไรเป็นอะไร เป็นอะไร เผลอไปซะแล้วโกรธเข้าไปซะแล้ว แสดงกิริยาการตอบโต้เข้าไปซะแล้ว เกิดขึ้นในปัจจุบันนั่นนะ มันเร็ว เร็วพอเมื่อมันผ่านผ่านไปแล้วเนี่ยมีความรู้สึกสำนึกได้ แล้วก็กลับมาพิจารณาเลย อบรมจิต คือเอาเรื่องที่มันผ่านไปแล้วแล้วมาเอาอบรมจิตของเรามาสอนจิตของเรา ให้มันรู้ว่าอะไรเป็นอะไรมันไม่มีอัตความ ที่มันผ่านไปแล้วนี่เวลานี้มันไม่มีแล้ว ที่เมื่อสองชั่วโมงก่อนหรือชั่วโมงก่อนเนี่ยโอ้มัน เป็นรุนแรงมากเลยแต่เวลานี้ขณะนี้ปัจจุบันนี้เออตอนนี้มันหายไปไหนไม่มี ก็แสดงว่ามันเกิดได้แล้วมันก็ดับได้ มันเกิดได้แล้วมันก็ดับได้ อย่างนี้ การละกิเลสตัณหาเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะไปละมันหรอกไม่มีใครที่จะไป ละ มันได้ <laughs> ง่ายๆหรอกนะ ไปละ ถ้าเรารู้เท่าทันรู้มากๆทำสติให้เร็ว มันก็จะดับของมันไปเอง มันดับไปเองมัน ไม่ได้ไปละมันหรอกไอ้เรื่องตัณหากิเลสและก็ตัณหาทั้งหลาย มันจะดับไปเองของมัน เพียงแต่เราทำมรรคให้มีกำลังมากขึ้นขึ้นเรื่อยเลย อบรมทางสติแล้วก็ปัญญาของเราเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะสภาพทั้งหลายทั้งปวงมันเกิดได้แล้วมันก็ดับได้แล้วมันก็จะเป็นอยู่อย่างนั้น ถ้ามันรู้ชัดเห็นชัดในการเกิดแล้วก็ดับ รู้มากๆเห็นมากๆจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องของธรรมดามันเออธรรมชาติอันนี้เป็นอยู่อย่างนี้ เป็นของธรรมดาเท่านั้น เป็นของธรรมดา หรือว่ามันของเป็นเองของมัน มันเป็นของเป็นเอง เป็นของธรรมดา จะต้องมีสภาพอยู่อย่างนี้เอง ไม่ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นมาสิ่งนั้นต้องดับ สติปัญญามันจะอบรมจิตให้รู้ให้ชัดแบบนี้ แล้วก็จิตจะค่อยๆถอนตัวแยกออกมาเอง แยกออกมาจาก สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มากระทบ เมื่อมากระทบแล้วเข้ากระทบให้รู้ตอนนั้นแหละ ดูแล้วก็จะว่าปล่อยไปเลยก็ไม่ใช่ ไม่ได้คิดจะปล่อยมาละมันกระทบแล้วมันก็ดับไปกระทบแล้วมันก็ดับไป มันเห็นอยู่อย่างนี้อย่างนี้เองสติและปัญญานั่นแหละจะเป็นผู้ บอก บอกอยู่ในตัวเลยว่าอะไรเป็นอะไร ไอ้ผู้ที่รับรู้เนี่ยรับรู้ก็รู้ตามความเป็นจริงทั้งรู้แล้วก็ทั้งเห็นโอ้มันเป็นจริงๆอย่างนั้น อะไรในลักษณะนั้น อายุในลักษณะนี้แหละไปเรื่อยๆไปเรื่อย ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันจะมีการกระเทือนเป็นสันตติอยู่ พอเกิดแล้วก็ดับไปเกิดแล้วก็ดับไปอย่างไปพร้อมๆกันเลย หรือพูด ให้มันเข้าหลักสักหน่อยคือขันธ์ห้าทั้งหมดเนี่ยรูปกายของเรามี มีการเกิดดับพร้อมๆกันทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ มันจะดับไปพร้อมกัน วิญญาณนั้นดับ ดับ ตามหลังเข้าไป ตามหลังเข้าไป อย่าง อย่างตามันเห็นรูปอยู่เนี้ยเออตาเห็นรูปนะมันก็จะเกิด ตัววิญญาณขึ้นมาตรงนั้น เขาเรียกว่าจักษุวิญญาณ คือความรู้ทางตาทางตาอย่างนี้ รู้ทางตา พอสภาพมันหายไปแล้วมันดับไปแล้วมันก็เลยจะดับไปหมดทันที ก็จะดับไปพร้อมๆกันนั่นแหละ ดับไปพร้อมๆกัน เราจะต้องไปคิดนะคิดว่าเราจะทำยังไงก่อน ทำยังไงหลังอะไรพวกนี้เราจะต้องกระทำ ถ้ามันยังมีการกระทำอยู่นะโอ้ลำบากมากเลยมากมาก พวกเราบำเพ็ญ บำเพ็ญเพียรเจริญภาวนาเออสร้างมรรคให้เกิดขึ้นมาให้ได้ แล้วมรรคจะทำงานของเขาเอง นี่ ประสบการณ์ของการประพฤติปฏิบัติ ผู้ มันจึง พูดได้ว่าเออมีเหตุพอเชื่อถือได้ เชื่อถือได้ นอกเหนือนั้นพระพุทธเจ้าท่านไม่ให้เชื่อนะ ไม่ให้เชื่อมันทางตำรับตำราพระไตรปิฎกปิฎก แม้แต่ประวัติศาสตร์ทั้งหลายทั้งหลายละเชื่อไม่ได้แล้วแต่เราก็รับฟังไว้ได้ รับฟังไว้ได้ รับฟังรับรู้รับทราบแต่ว่าไม่รับรอง ว่า จะมีผลเช่นไร